สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่วิชาการงานอาชีพนะครับ ในระดับชั้นป สาม อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในทุกวันจันทร์เลยเวลา สิบสามนาฬิกานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ยังไม่ส่งงานคุณครูนะครับ ก็ขอให้ส่งงานด้วยนะครับ โอเคครับ เราไปเริ่มเรียนกันเลย ในสัปดาห์ก่อนๆนะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพืชผักสวนครัวกันไปใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูก การเตรียมดิน หรือว่าประเภทของผักใช่ไหมครับ พืชผัก วันนี้เราก็จะมาพูดถึง วันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงประเภทของผักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเป็นการทบทวนว่าประเภทของผักมีอะไรบ้างนะครับ ประเภทแรกนะครับก็คือ อ่า ที่ทุกๆคนเห็นตอนนี้นะครับ ก็คือ พืชผักของเรานั่นเองครับ พืชผักนะครับจะแบ่งเป็นอยู่สามประเภทนะครับ พืชผักที่สามารถนำส่วนใดส่วนหนึ่งของต้นนะครับ มาประกอบเป็นอาหารได้ ไม่ว่าจะเป็นผลดอกลำต้นใบรากและหัวนะครับ ทั้งที่เป็น ไม้ยืนต้นและไม้ล้มลุกนะครับ มีถิ่นกำเนิดในประเทศและก็ต่างประเทศนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ประเภทแรกนะครับ เป็นประเภทของพืชผักนั่นเองครับ เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ ที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นกลุ่มของพืชผักล้มลุกนะครับ ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นนะครับ มักปลูกตามครัวเรือนที่แปลงขนาดใหญ่นะครับ เพื่อการค้า โดยมีการพัฒนาสะโดยมีการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ให้มีผลผลิตตามต้องมักพบการผลิตเมล็ดพันธุ์ออกจำหน่ายในเชิงพาณิชย์นะครับ ทั้งนี้ไม่รวมพืชผักท้องถิ่นหรือผักป่านะครับ พืชผักสมุนไพรเช่นเดียวกัน และเครื่องเทศรวมถึงผลไม้บางชนิดนั่นเองครับ ที่ปัจจุบันอาจพบการพัฒนาและปลูกเพื่อการค้านั่นเองครับนะบ้านใครนะครับมีพืชผักสวนครัวก็อยู่ในประเภทนี้นะครับ ต่อมาเป็น ผักสมุนไพรและเครื่องเทศนั่นเองครับ เป็นกลุ่มของพืชผักที่สามารถใช้ในการประกอบอาหารนะครับ เพื่อให้มีอาหารนะครับ เพื่อให้อาหารเรานะครับมีสี มีรสชาติ มีกลิ่นตามต้องการ รวมถึงการเพิ่มคุณสมบัตินะครับ หรือว่าเพิ่มสรรพคุณของทางยานั่นเองครับ ของยาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย รวมถึงการเพิ่ม สรรพคุณทางยาของอาหารนั่นเองครับ มักเป็นพืชที่ให้กลิ่นแรง มีรสเผ็ดร้อน โดยส่วนมากนะครับจะใช้ส่วนผล หัว และรากนะครับมาใช้ประโยชน์ และเป็นพืชในท้องถิ่นนั่นเองครับ ต่อมานะครับสุดท้ายเขาเรียกว่า พืชผักนะครับ เป็นผักพื้นบ้านหรือว่าผักป่านั่นเองครับ เป็นกลุ่มพืชผักที่ที่ขึ้นตามเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ตามและเติบโต ได้เองตามธรรมชาตินั่นเองครับ หรือว่านำมาปลูกไว้ในครัวเรือนก็ได้นะครับ มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตตามฤดูกาล มักเป็นผักประจำท้องถิ่น เป็นทั้งยืนต้นและไม้ล้มลุกนั่นเองครับ โอเคนะครับ เราพูดประเภทของผักไปทั้งสามอย่างได้แก่ พืชผักสวนครัว ผักสมุนไพรและเครื่องเทศ แล้วก็ พืชผักนะครับ และผักพื้นบ้านที่เป็นผักป่านั่นเองครับ โอเคครับ คุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับงานของคุณครูในกลุ่มไลน์ต่อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ